ผมได้มาที่นี่น่าจะเป็นครั้งที่สามแล้วนะ เวลาผ่านไปก็หลายปีแล้วแหละ แต่วิถีชาวบ้านที่เนี่ยก็ไม่เปลี่ยนกันเลย ยังคงใช้ชีวิตแบบ slow life เหมือนเดิมเลย มันคงเป็นเสน่ห์ของที่นี่แหละ ยังเห็นคนเดิมๆที่เราเคยพูดคุยด้วย แม้กระทั่งหมาเนี่ยนะครับ ผมยังจำได้ว่าผมเคยเล่นกับมันเลย เจ้าตัวนี้แหละ แล้ววันนี้ก็เป็นวันหยุดยาวพอดี เด็กๆก็หยุดเรียนกันนะครับ แล้วก็มาหารายได้พิเศษกับนักท่องเที่ยว ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเข้าเดือนที่สามนะครับผม อากาศที่นี่ก็ค่อนข้างแดดแรงหน่อยเนาะ แต่เราก็ยังเห็นนักท่องเที่ยวแบบหลั่งไหลมาเรื่อยๆนะ สำหรับที่นี่ ลืมบอกไป ตอนนี้เราอยู่ที่กาญจนบุรีนะครับ สังขละบุรี สะพานมอญ และก็คงเป็นอีกหนึ่งจังหวัดนะครับ ที่มีสถานที่เที่ยวชิลๆเนี่ยเยอะมากเลย ชาวบ้านที่นี่ก็น่ารักเหมือนเดิมนะ ยังคงมีแป้งธนาคารติดอยู่ที่แก้มตลอดเวลาเลย ไม่ว่าจะเป็นเด็กและผู้ใหญ่นะครับ ก็จะมีแป้งธนาคารเนี่ยติดที่แก้มทุกคนเลยครับ น่ารักมากๆเลย และเรื่องอาหารการกินของที่นี่นะครับ ก็มีหลากหลายแบบเลยนะครับผม ไม่ต้องห่วงเลยครับผมว่าเราจะไม่มีอะไรกิน เพื่อนๆเคยกินขนมจีนมอญไหมครับ นี่คือหน้าตาของขนมจีนมอญนะครับผม
นี้จะมีกะทิไหม ไม่มีเนาะ
ที่เห็นอยู่นี่ก็คือขนมจีนมอญน้ำยาหยวกกล้วยครับผม
ปลาล้วนๆนี่ของเราของเรา
หน้าตาก็จะหอมๆนะครับผม หอมเครื่องแกงนะครับ ดูน่ากินอยู่นะ
นี่ก็จะเป็นปลา
และส่วนอีกหม้อหนึ่งครับ เป็นขนมจีนน้ำยาปลา
ได้แล้ว
ที่จะมีส่วนผสมของหัวหอม จะทำให้น้ำยาเนี่ยครับหอมแล้วก็หวานขึ้นครับ
จะเป็น หน้าตาเหมือนกันเลย
แม่ค้าบอกมา
แต่คนละคนละเมนูนะนี่ครับอืมก็เหมือนแกงใช่ไหม
จะบอกว่าไงดีครับผม รสชาติก็จะเหมือนแบบเป็น เป็นข้าวแกงอะนะ แต่ว่าจะมีความหอมของหยวกกล้วยนะครับ ความหวานของ
อืม
หอม หอมแดง หอมใหญ่ เออ หอมใหญ่นะครับผม ก็ดูโอเคครับ
อร่อย
อร่อยดีครับ แล้วถูกด้วยนะครับ ยี่สิบบาทเองนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ
และนี่ก็อีกเป็นหนึ่งสถานที่นะครับ ที่สำหรับใครมาเที่ยวสะพานมอญสังขบุรีนะครับ นี่ครับ เห็นไหมอ่ะ นี่ก็คือเจดีย์พุทธคยานะครับ ที่อยู่ใกล้ๆของที่สะพานสะพานมอญนะ นี่ สวยงามนะ สิงสองตัวนี้เหมือนอยู่ที่ ลาวเลยปะ นะ ตอนนี้เราเข้ามาข้างในนะ นะครับ ถ้าสังเกตดีๆนะครับผม รอบๆเจดีย์เนี่ยครับผมเขาจะมี องค์พระอยู่ตามซอกตามซอกตามรูตาม นะตามมุม นะฮะ เยอะเหมือนกันนะครับผม นู่น มีข้างบนเลยฮะ เห็นไหมฮะ องค์พระ จะเป็นองค์องค์ อยู่ตาม ตามริมกำริมเจดีย์อ่ะ ไม่รู้ข้างบนยอดจะมีหรือเปล่า และอีกหนึ่งวัดนะครับเพื่อนๆนะครับที่อยู่ใกล้ๆกับ เจดีย์พุทธคยานนะครับ มาไม่ถึง ห้านาทีนะไม่ถึงเลย
เจ็ดร้อยเมตร
เออประมาณเจ็ดร้อยเมตรนะครับเราก็จะมาเจอเอ่อ เป็นวัดที่หลวงพ่ออุตตมะนะครับได้ อาศัยอยู่ที่นี่นะครับผม ก็จะมีหุ่นขี้ผึ้งเนาะที่อยู่ข้างในนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปชมข้างในสวยงาม
นอกจากที่เรามาเที่ยววัดแล้วมาไหว้พระขอพรนะครับ ที่สังขละบุรีนะครับ ยังมีอะไรให้เที่ยวอีกเยอะเลยครับผมและใครที่ชอบเสพบรรยากาศชิลๆแบบนี้นะครับผมแนะนำเลยครับสังขละบุรี